ครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆ <laughs> และพี่ๆอีกรอบนะครับ ผมทำคลิปก็ว่างก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับให้ท่านดูกันนะเพื่อเป็นความรู้ วันนี้ผมจะมาทำคลิปพระองค์นี้ให้ดูพอดีผมได้องค์นี้มาใหม่ นะครับพระชุดพระสององค์นี้เป็นพระที่ ไม่ค่อยมีคนรู้ ผมถามคำหนึ่งนะพระชุดเนี้ยพวกเนี้ยนะคนพื้นที่เขามีกัน คนพื้นที่เขามีกันแต่ไม่ได้ถูกรับอยู่ในสารบบเป็นพระที่แบบ ถ้าเกิดท่านดูเป็นนะดูไม่ยากนะถ้าท่านงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยท่านหาไว้ใช้ได้นะพุทธคุณดี นะพุทธคุณดี ผมก็เลยอยากมาเป็นความรู้นะครับชุดเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้นะที่ท่านเคยเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะลงกล้อง 1000x ให้ดูด้วยนะ อ่ะถ้ามาดูกันนะ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นพิมพ์ที่เขาเรียกว่าพิมพ์แรกที่สร้างเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปั๊ม ผมไปเก็บความรู้มาใหม่แล้ว เนี่ยท่านดูนะท่านเห็นรอยเสี้ยนไหมของการปั๊มไหม ท่านดูไว้นะเนี่ยดูไว้นะ พี่ๆเพื่อนๆดูไว้นะครับ ท่านดูหูเหรียญนะเห็นไหมท่านดูเห็นการเชื่อมไหมถ้าลองไปสืบค้นประวัติตามอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะ การเชื่อมหูเหรียญแบบนี้เป็นการเชื่อมประสานนะแบบสมัยก่อนนะ ท่านดูสีผิวท่านดูวรรณะนะของรอยห่วงเชื่อมนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย พอได้เนาะ ท่านดูนะ เป็นเหรียญปั๊มนะ องค์นี้น่าจะเป็นการทำโลหะมาจากทางวัดนะครับและให้โรงปั๊มเนี่ยปั๊มเหรียญให้ เหรียญปั๊มนะเพราะท่านดูรอยข้างนะท่านจะเห็นใช่ไหม ปั๊มไปคมเลยปั๊มคมเลยเห็นไหมตัดขาด ถามว่าทำไมถึงมองว่าเป็นเหรียญปั๊ม เพราะว่าเหรียญปั๊มเนี่ยอย่างนั้นในตำราหรือเซียนหลายๆท่านนะรุ่นเก่าหลายท่านก็จะบอกอยู่แล้วนะ จะมีรอยเสี้ยนของการปั๊มเห็นไหมมีวงเดือน ท่านมองหาไหมท่านจะเห็นใช่ไหม เห็นไหมมีรอยเสี้ยนเนี่ย รอยเส้นฝั่งนี้นะรอยเส้นวิ่ง และฝั่งนี้จะมีรอยเส้นโค้ง เนี่ยมาโฟกัสให้ก่อน ถ้าลองดูนะ จะมีรอยเส้นเห็นไหม แล้วท่านดูหลังนะทำไมผมต้องบอกเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊ม เหรียญปั๊มเนี่ยแม่พิมพ์อ่ะ เขาจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแล้วเขาตัดแผ่นโลหะ ให้ประมาณว่าพอดีกับชิ้นงานนะแล้วเขาใส่ลงไปแล้วตัวปั๊มอ่ะจะแผ่นข้างบนโลหะจะกดลงไปปึก แล้วก็ตัดขาดในตัว นะครับตัดขาดโลหะในตัว เนี่ยแล้วหลังเนี่ยท่านเห็นไหมจะเป็นผดเนี่ย เกิดจากท่านแม่พิมพ์ที่กดลงไปนะและเหรียญท่านจะมีความแอน นิดนึง แอนนิดนึงอย่างเหรียญเนี้ยจะเห็นชัด เหรียญเนี้ยจะเห็นชัด เนี่ย จะแอนนิดนึงแต่ไม่บวมนะแอนแต่ไม่บวมนะ แอนตรงกลางเห็นไหมท่านเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มีรอยเหล็กกระแทกเห็นไหมท่านเห็นไหม เป็นรอยเหล็กกระแทกตอกแม่พิมพ์ลงไปเล่นไฟน่าดูเลยนะวันนี้เห็นไหม ท่านดูนะเห็นไหม ท่านอาจจะมองยากนิดนึงนะผมก็ต้องขออภัยนะครับ เนี่ยเขาจะมีการแอ่นนะ เนี่ย พอเห็นไหมครับ เข้ามาใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยรอยกดของแม่พิมพ์นะครับกระแทกลงไปเห็นไหมข้างๆเหรียญนี้จะตึงผิวจะตึงกว่าตรงกลางเห็นไหมครับ เพราะการย้ำลงไปในแม่พิมพ์ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้เขาก็จะแงะออกมา จากแม่พิมพ์นะครับ เนี่ย สิ่งที่ผมจะบอกว่าในตำหนิของตรงนี้นะครับเหรียญสองเหรียญนี้นะ เขาเรียกเป็นเหรียญพิมพ์แรกนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ค่อยชอบในพิมพ์นี้เพราะว่าท่านบอกว่าในประวัตินะเขาบอกว่าตื้นเกินไป ตื้นเกินไปตำหนิสำคัญที่ให้ดูตรงนี้ คือตรงนี้ครับเม็ดเกินตรงนี้ และเม็ดเกินที่บัวตรงนี้ ที่ขอบซุ้มตรงนี้เห็นไหมอยู่ระหว่างซุ้ม2เม็ดนี้ แล้วขอบข้างบนเนี่ย จะมีรอยพับตรงนี้ครับจะมีรอยพับท่านลองดูนะ ท่านเห็นไหมรอยพับ เห็นไหมแล้วท่านแล้วก็แทงตะไบนะเพื่อที่จะเชื่อมหูเหรียญ เห็นไหมมีรอยพับข้างบนนะท่านดูเหรียญนี้นะ วันนี้โทรศัพท์ผมเป็นไรไม่รู้โฟกัสไม่ค่อยได้ที่แรกผมดูของอาจารย์มาผมนึกว่าเป็นเหรียญหล่อนะ ผมนึกว่าเป็นเหรียญหล่อแต่พอเหรียญผมมาตัวจริงอ่ะเป็นเหรียญปั๊มนะครับผมดูจากรูปนะผมก็เลยวิเคราะห์จากรูปทีแรกว่าเป็นเหรียญหล่อเห็นไหม ข้างบนจะเป็นรอยพับนิดนึงเห็นไหม เห็นไหม เกิดจากแม่พิมพ์นะครับเนี่ยแล้วและในประวัติเขาบอกว่าหลวงปู่อ่ะท่านไม่ค่อยชอบ เห็นไหมท่านลองดูเห็นไหมท่านเห็นรอยเสี้ยนเล็กๆไหมที่วิ่งอยู่อ่ะตามขอบซุ้มขอบองค์ท่านเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าเห็นเม็ดเกินตรงนี้ไหมแล้วก็ตรงซุ้มข้างๆนี้ไหมครับ หลวงปู่ท่านไม่ชอบนะหลวงปู่ท่านก็เลยสั่งให้เก็บเอาไว้ท่านก็เลยไปเก็บเอาไว้บนมณฑปแล้วพอตอนพ.ศ. 2510 กว่าๆเนี่ย เขาก็เลยเปิดมณฑปขึ้นมาแล้วท่านก็เจอเหรียญนี้ครับเขาก็เลยออกมาจำหน่าย นะครับเนี่ยเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ แต่ถามว่ามีไหมผมเล่นว่ามีนะเพราะในหลายๆกลุ่มที่เล่นกันอ่ะก็เล่นกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ซื้อขายกันนะ คนที่มีสะสมเนี่ยคุณลองคิดดูดิคนเก่าคนแก่เขามีกันอ่ะแต่สมัยใหม่เขาบอกว่าเหรียญนี้เขาไม่รับกันอ่ะผมก็แล้วแต่นะ <laughs> ผมว่าแล้วแต่นะคราวนี้ผมจะให้พวกพี่ๆเนี่ยได้มาชมนะครับผมทำเป็น ไอ้นี่ไว้นะครับกล้อง 1000x เดี๋ยวผมจะให้ท่านเพื่อนๆได้ชมรูปกันนะครับ เรามาชมกัน นะครับเรามาชมไปพร้อมกัน เดี๋ยวนะครับปรับกล้องนิดนึง เหรียญแรกก็คือเหรียญนี้นะครับที่มีห่วงนะ เหรียญแรกคือเหรียญที่มีห่วงนะครับ โอเคนะ เนี่ยถ้าลองมองนะ เนี่ยความเก่าของอายุเห็นไหมที่ผมบอกว่าเป็นอาจจะน่าจะเป็นโลหะจากทางวัดนะครับ เนี่ยส่งมาให้ที่ร้านปั๊มส่งมาให้ที่โรงปั๊มของปั๊มท่านเห็นไหมรอยการยุบตัวของโลหะ ท่านเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นเงินนะอันนี้เป็นทองคำ เห็นไหม พอข้างล่างเนี่ยเห็นไหมพอโฟกัสตรงนี้ใช่ไหมแสงจะได้ตรงนี้น้อยเพราะจากแสงที่ส่องมาจากตัวกล้องผมนะ แสงตรงนี้จะน้อยเห็นไหมเขาเล่นไฟ ถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยมันจะไม่เล่นไฟนะต่อให้เป็นทองเหลืองเนี่ยถ้าเกิดคุณตัดมาใหม่เนี่ยไม่กี่อาทิตย์อะ ไม่กี่อาทิตย์ค่าออกไซด์เขาจะเกิดนะจะเกิดเป็นสนิมเขาจะมาบดบัง ทองเหลืองทำให้การเล่นไฟของเขาอะมันจะต่ำลงถ้าเป็นทองเหลืองนะแต่ทองคำยังไงก็เล่นเห็นไหมทองคำกับนาคยังไงก็เล่น สีอันเนี้ยตัวจริงอ่ะจะออกส้มๆนะเพราะเป็นทองคำผสมนาคผมมองอย่างนั้นนะแต่เวลาท่านพอเพื่อนๆมองเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเหลืองทองนะผมจะพยายามขยายรูปให้นะ แป๊บนึงเดี๋ยวปรับกล้องให้นิดนึง อ่ะโอเค ชัดเจนขึ้นเนาะชัดเจนขึ้นเนาะ เดี๋ยว หล่น เดี๋ยวโทรศัพท์ผมหล่นแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพยายามปรับกล้องให้เนาะ อ่ะโอเคพอได้ละ ถ้าลองดูนะครับเห็นไหมการยุบตัวของโลหะ เห็นไหมการยุบตัวของโลหะการหายไปของโลหะ อันเนี้ยคือเป็นตรงเป็นช่วงน่าจะเป็นจมูกนะที่ผมถ่ายไว้เมื่อคืนนะ เห็นไหมท่านเห็นไหมรอยเส้นวิ่งเนี่ย รอยเส้นเนี่ยเกล็ดกระดี่ขึ้นท่านเห็นไหม เนี่ยการยุบตัวของโลหะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยการเกิดสนิมของเขาอ่ะท่านดูรูปต่อไปนะ เห็นไหม ท่านเห็นไหมอันนี้คือเงินนะเห็นไหมการยุบตัวของโลหะ พระชุดนี้ สร้างมาเนี่ยน่าจะ100 ปีได้แล้วล่ะ นะน่าจะ100 ปีได้แล้วล่ะหรือไม่ก็ใกล้เคียงอ่ะ ถ้าเกิดเอาพศ2476นะเป็นตัวตั้งนะ ท่านลองดูดิเนี่ยเห็นไหมการยุบตัวของโลหะท่านดูวันน้านี่เก่าขนาดไหนถึงจะยุบตัวได้ขนาดเนี้ย เนี่ยท่านดูนะเห็นไหมท่านเห็นทองคำที่เล่นแสงไหมท่านเห็นเนื้อเงินไหมที่ประสานอยู่ไปอ่ะเห็นไหมที่ประสานกันอยู่ในองค์พระท่านเห็นร่องนี้ไหมเป็นร่องของสนิมนะ ที่เกิดการยุบตัวของโลหะเห็นไหมท่านดูนะท่านดูวันนะของสีผิวไว้นะ เนี่ยแต่พระที่เขารับกันอยู่ผมก็ไม่เคยเอามาส่องนะเพราะผมไม่มี เห็นไหมเห็นไหมท่านเห็นไหม เนี่ยเป็นรอยยุบตัวเนี่ย ระยิบระยับไปหมดเลยเห็นท่านเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดูจากรูปเนี่ย ดูจากรูปเนี่ย ดูจากรูปเนี่ยดูตึงนะ ดูตึงนะแต่พอส่องกล้องเข้าไปเนี่ยท่านเห็นอะไรอ่ะ เหมือนกันนะท่านคุณลองฟังกันนะเหมือนไข้หวัดอ่ะเขาบอกว่าเป็นไข้หวัดคุณเคยเห็นหน้าตาของไข้หวัดมันเป็นยังไงไหมคุณก็ไม่เคยเห็นแล้วเขาจะจำแนกยังไงว่าหวัดหน้าตาเป็นยังไงถูกไหมเขาก็ต้องมาใส่กล้องเนี่ยขยายสูงๆที่เขาเรียกกันว่ากล้องจุลทรรศน์ นะกล้องจุลทรรศน์โอเคไหมเขาถึงจะเห็นจำแนกมาว่าไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย ฟันยื่นๆอย่างเงี้ยนั่นน่ะคือไข้หวัดอ่ะถูกไหม ถ้าฟันซี่ใหญ่ๆอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวิเคราะห์กันอย่างเงี้ยแหละ เขาถึงก็เนี่ยผมถึงว่าเอายุคสมัยใหม่เนี่ยมาใช้เผื่ออนาคตเนี่ยลูกหลานจะได้ไม่ลำบากคุณดูไว้นะ คุณเห็นไหม เนี่ยเป็นเล็กๆเนี่ยการยุบตัวของสนิมเนี่ยเห็นไหมสนิมที่กัดกินเนี่ย เห็นไหมความเก่าของเขาอะการยุบตัวเนี่ย เห็นไหม สนิมยังไงยังไงก็ต้องเกิดคุณเพราะว่าโลหะเขาเป็นโลหะผสม เห็นไหมคุณดูดิ เห็นไหมเนี่ยยุบขนาดเนี้ย เนี่ย ยุบตัวอย่างกับเนื้อว่านนะคุณดูดิแต่เป็นโลหะนะเนี่ยคุณดูทองดิเนี่ย คุณดูดิการเล่นไฟของเขาอะ คุณดูแสงดิเนี่ยคุณดูดิ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือหูเหรียญนะถ้าดูการเชื่อมของหูเหรียญนะเห็นไหมสีเนี่ย จะสีเดียวกับตัวองค์พระเลยเห็นไหม อายุเขาได้กันอยู่คุณเห็นไหมการเชื่อมตัวเนี่ยเห็นไหม การเชื่อมตัวของโลหะเนี่ยอันนี้เป็นคอของหูเหรียญนะ เนี่ยอันนี้คือด้านหลังนะ นี่ด้านหลังเหรียญนะท่านเห็นไหม เนี่ยดูจากรูปนะ ตึงเป๊ะเนี่ยดูจากรูปนะตึงเป๊ะเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยรอยตีของแม่พิมพ์เห็นไหม รอยกระแทกของแม่พิมพ์ ขอบริมๆเห็นไหมจะตึงอยู่เพราะแม่พิมพ์อ่ะเขากดลงไปตรงกลางนะ เพื่อให้เข้ารูปเข้าหน้าเขา เห็นไหมท่านเห็นไหมอ่ะท่านดูต่อไปนะครับ นี่คือหลังเหรียญ นี่คือหลังเหรียญเห็นไหมรอยยุบตัว โลหะพอเก่าปุ๊บเนี่ยความชื้นที่เข้ามาสัมผัสเนี่ยเห็นไหมการยุบตัวของโลหะ ท่านลองดูนะ เดี๋ยวองค์นี้เหรอ องค์นี้ยังเป็นองค์เดิมอยู่นะท่านเห็นไหม สนิมเขียวที่ขึ้น เห็นไหมเก่ากลืนไปที่อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆไหมสีสนิมจะกลืนลงไปแล้วออกนะฮะแล้วคราวนี้จะออกมาเป็นดำละ เห็นไหม สนิมจะออกมาเป็นดำละ เนี่ย ผ้าใหม่มันทำไม่ได้คุณผ้าใหม่มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ผ้าใหม่ผิวเขาจะตึงไปเลย เห็นไหมท่านเห็นไหมยุบตัวลงไปแล้วเนี่ยเป็นร่องเป็นหลุมเข้าไปเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมท่านเห็นไหม เนี่ย ท่านลองดูดิ องค์นี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งแป๊บนะครับ นะคราวนี้ผมจะให้ดูเนี่ยองค์นี้นะ คราวนี้เป็นองค์นี้ละองค์นี้ละเนี่ย องค์เนี้ยคือองค์นี้ ท่านลองดูนะ เนี่ยท่านดูนะ มองผ่านๆเนี่ย ยังไงก็เกเว้ย ตื้นเหลือเกิน ตื้นยังไงแต่ไม่บวม ท่านไปหาเหอะท่านก็เห็น ในตลาดไหม เนี่ยเหรียญเนี้ยราคาไม่เท่าไหร่หรอกผมซื้อมาไม่เท่าไหร่จริงๆ ถูกเพราะคนไม่รู้ไงคุณคนไม่รู้ไงพอคนไม่รู้เขาก็ไม่เล่นกันแต่ผมเล่น ผมก็เลยซื้อได้ถูก นะดูนะเนี่ยคุณดูการยุบตัวนะเห็นไหมเนี่ยไม่อยากจะพูดเยอะเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณบอกคุณเงินน้อยนะ แต่คุณบอกคุณไม่เอารุ่นคุณไม่เอาพิมพ์เนี้ยแล้วคุณจะเล่นอะไรอีกอะ <laughs> แพงไปคุณก็บอกคุณไม่มีเงินถูกไปคุณก็บอกว่าไม่เหมือนคนอื่นเขากลัวว่าพระเก๊งั้นคุณก็อย่าเล่น คุณก็ไปซื้อพระใหม่ 2563 ก็ได้หรือไม่ก็จองตอนนี้ไปออกพระปีหน้าก็ได้เห็นไหมคุณดูการยุบตัวดิเนี่ยคุณดูสนิมดิ สนิมที่เขาเกิดเนี่ยสนิมทองแดงเห็นไหม ออกแดงนั่นเห็นไหมเนี่ยโลหะเก่าเนี่ย คุณดูนี่อันนี้รอยจานนะเห็นไหมเขากลืนไปกับอายุผิวแล้วเห็นไหม เนี่ยอันนี้รอยข้างนะเห็นไหมรอยตัด รอยกระแทกของแม่พิมพ์อันนี้เป็นด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังเห็นไหม เหรียญเนี้ย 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 จะเล็กกว่าเหรียญนี้ เหรียญนี้นะจะเล็กกว่าเหรียญนี้ อ่ะ <coughs> พอเล็กกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณลองดูนะ นี่คือหลังเหรียญ นะเล็กกว่านะเวลาเขาตัดเขาตัดตรงนี้แต่องค์พระเนี่ยคือโลหะเนี่ยเขาทำมาน้อย พอเกิดการกดตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมแล้วเหล็กเนี่ยจะเบ่งออก เห็นไหมเบ่งออกฉลับมาตรงนี้แล้วออกตรงนี้พอดูคุณดูเส้นนี้ไหมเส้นมาเส้นต่อกัน เห็นไหม นั่นแหละก็คือเกิดจากการที่เขาตัดโลหะแล้วใส่ลงไปในพิมพ์ตัดโลหะแล้วใส่ลงไปในพิมพ์ เห็นไหม เหรียญก็ถึงบางไง เนี่ยคุณดูนะเนี่ยคุณดูรอยนะรอยตัดเห็นไหม มันจะไม่ใช่รอยตัดสมัยใหม่เห็นไหมรอยตัดสมัยใหม่จะเป็นปั๊มกระแทกปั๊มกระแทกเราค่อยมีฟัน ถูกไหมแต่อันเนี้ยมีฟันออกไปเลยเพราะเขากระแทกข้างบนนี้ แล้วฟันมาเกิดช่วงนี้ เห็นไหมปั๊มกระแทกช่วงนี้แล้วพอเหรียญเนี่ยใหญ่ขนาดพอดีพอดีพอดีบล็อกปุ๊บเขาก็จะตัดขาด เนี่ยคุณลองดูเห็นไหมเนี่ยเป็นทางเดียวยาวยาวยาวเลย เห็นไหม เนี่ยถึงบอกว่าพระท่านน่ะบางทีอ่ะน่าสงสาร คนไม่รับกันแล้วก็ถูกลืมเลือนไปในช่วงเวลาไม่ใช่เพราะใครหรอกเพราะพวกเรากันเองอ่ะบางทีคุณไม่กล้าแขวนกันคุณไม่รู้กัน ผมพูดเนี่ยมันเป็นความรู้นะให้คุณได้มาหากัน คุณศึกษาไว้เยอะๆผมแนะนำเลยนะเผื่อบางทีคุณไปเจอคุณอะไรเข้าอ่ะคุณจะได้หาได้ คุณจะมีพระใช้ในราคาที่ถูกนะใช้พุทธคุณนะคุณใช้พุทธคุณคุณแขวนเอาไว้เหมือนที่ท่านพยัพชินวัตรเคยบอกอ่ะ เขาให้ลูกชายเขาแขวนนะ ลูกชายเขาไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยศรัทธานะเขาบอกว่าแขวนไปเถอะไม่ได้ไม่เสียอะไรนี่แขวนไม่ชอบก็ถอดออกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าดีก็แขวนต่อถูกไหมคุณ มันไม่ได้เสียหาย คลิปนี้ก็ฝากเหมือนเดิมนะครับช่วยกดแชร์เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานกันต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตก สวัสดีครับ